วิชาญ
ครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยไปล้างอะไหล่ด้วยนะ
ครับผม
เยี่ยมมาก วิชาญเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปล้างเครื่องมือด้วยนะ
ครับ
ดีมาก ขยันมาก วิชาญเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปถูพื้นศูนย์บริการของเราด้วยนะ
ครับผม
ดีมากครับ
เป็นยังไงล่ะครับ ไม่ว่าจะกี่คราบสกปรกในศูนย์บริการยางรถยนต์มาตรฐานแบบนี้ สารชีวบำบัดภัณฑ์นวัตกรรมไบโอเทคโนโลยี ผลิตแบคทีเรียย่อยสลายน้ำมันปิโตรเลียม กำจัดคราบน้ำมันทางชีวภาพ มีความสามารถขจัด ย่อยสลาย บำบัดของเสียณแหล่งกำเนิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยยับยั้งการเกิดสนิมในภาคอุตสาหกรรม สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ตั้งแต่โรงงานผลิต โรงงานประกอบ ไปจนถึงศูนย์จำหน่าย และแถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยล่ะครับ
เพียงแค่นี้โรงงานของเราก็จะสะอาดได้ทั้งคุณภาพและมาตรฐานกระบวนการผลิตแถมยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช่ไหมวิชาญ
ครับ
แฮ่จะไปไหนอีกแล้วนี่มันเลิกงานแล้วกลับบ้านได้แล้ววิชาญ
ครับ
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อ สวทช ศูนย์ สอง ห้า หก สี่ แปดพัน สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย